สวัสดีครับผู้ชมนะครับเนาะ วันนี้พบกับเราคือเก่านะครับ วันนี้ผมจะพาเข้าป่าหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้นี่อาจจะบ่มีนะครับ จะเป็นแหนงนะครับ คันพ้อแหนงผมจะถ่ายดูนะครับ ทั้งหน่อทั้งแหนงนะครับเนาะ มันก็จะบ่เหมือนกัน แหนงมันจะอยู่ทางบนนะครับ มันจะเป็นกิ่งขึ้นนะครับ แตกกิ่งนะครับเนาะ แหนงมันอะไรก็เขาเรียกว่าแหนงแตกกิ่งนะครับ แตกกิ่งแตกก้านมาเถอะนะครับ หน่อจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ที่เขาขุดนะครับ บางทีก็สูงขึ้นนะครับ นี่นะครับ พอหามันได้นะครับ มันจะน้อยๆ เล็กๆ กับพอได้กินอยู่ครับเนาะ ไปชมได้นะครับ นี่ก็มากับเพิ่นคือเก่านะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ มากับเพิ่นเก่าก็ โอ้โห สาวมัดอยู่นะครับเนี่ย บ่ต้องคิดอิหยังนะครับเนี่ย บ่ทำมาหากินด้วยกันนะครับเนี่ย สาวให้กันไป นี่นะครับ อันนี้แหนงนะครับ แหนงอยู่บนนะครับ นี่นะครับ แตกกิ่งแตกก้านอยู่เทิงกันนะครับ แหนงนะครับ นี่ แหนงนะครับ นี่ ยามนี้จะเริ่มเป็นแหนงนะครับนะ เพราะว่าทางลุ่มจะบ่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่ามันจะเริ่มหมดอายุขัยแล้วครับ นี่นะครับ ได้มาได้เลยนะครับ บ่ได้กินหน่อไม้ก็กินแหนงกันยังดีครับ นี่นะครับ โอ้ย โอ้ย ยังว่านะครับเนาะ นี่นะครับ กิ่งนะครับ จะไปแตกจังซี่นะครับ เดี๋ยวหักงอกก่อนนะครับ มันจะแตกกิ่งออกครับ นี่อยู่บนนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ มันก็บ่ใหญ่เท่าหน่อนางดินหรอกครับ นี่มันแหนงนะครับ นี่ไง บนนะ นี่นะ นี่ขึ้นอยู่บนมันนะครับ มาหักอยู่บนมันนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาหักอยู่บนมันครับ นี่ โอ้ย สูงมากนะครับนี่ โอ้โห หากินสูงนะครับ หน่อไม้อยู่ทางล่างนะครับ นี่แหนงนะครับ ขึ้นครับ เอ้า โอ้ย ลงทุนมากครับ ขึ้นมาอยู่บนมันนะครับ นี่นะครับ โอ้ มันมีกอเดียวนะครับ แหนงมันหลายนะครับ มันจะแล้วย้อนแหนงเนี่ยนะครับเนี่ยนะ หน่อไม้บ่ทันเห็นเนี่ยนะครับ แต่แหนงครับ กล้องจะสั่นเนี่ยนะครับ จักหน่อยนะครับเนอะ เพราะมันอยู่สูงนะครับ กล้องอาจจะดิ้นจักหน่อยนะครับเด้อ จะได้ลงไปแล้วครับนี่ ครับ นี่นะครับ ลงมาแล้วครับ นี่นะครับ กอเดียวนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปบนนู่นนะครับ ขึ้นไปบนนู่นนะครับ นี่ โอ้ย บังเอิญมาเจอหน่อนี่นะครับ นี่หน่อไม้นำดินนะครับ แหม มันยังหลงยังเหลืออยู่ครับเนี่ย ว่าจะบ่มี มัน เมื่อกี้เอาแหนงนะครับ โอ้โห ยังมีเจอหน่อไม้อยู่ครับ นำดินอยู่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ โอ้ย นี่อยู่ชั้นล่างนะครับ เมื่อกี้ขึ้นอยู่ปลายไม้พุ้นนะครับ นี่นะครับ พ่อ นี่ยังอยู่นะครับ นี่เด้อ เดี๋ยวหักชั้นล่างอยู่นะครับ จากขึ้นมานี่ก็เป็นแหนงนะครับนี่ นี่แหนงนะครับ นี่แหนงอยู่บนนี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่นะครับ โอ้ย กินทั้งล่างและทั้งบนนะครับ ทั้งใต้ดินทั้งบนดินนะครับ บนมันนะครับ โอ้ย อันนั้นก็เป็นตะหมานแห้งนะครับ โอ้ เลาะแคมน้ำนะครับ มันยังดอกกบ หมดแล้วล่ะ พูน จะให้ดูชัดๆ อีกครั้งนะครับ อันนี้ที่หักเมื่องวดก่อนนะครับ อันนี้แหนงมันครับ แหนงมันขึ้นมาแล้วครับ นี่นะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าแหนงหน่อไม้นะครับ นี่ แหนงหน่อไม้นะครับ หักเลยนะครับเนี่ย นี่มันก็จะเป็นจังซี่นะครับ นี่กิ่งจังซี่นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็หามาหมดแล้วครับเนาะ ก็ได้แหนงหน่อไม้ก็ค่อนข้างหลายนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ แหนงหน่อไม้นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นแหนงน้อยๆ อย่างนี้นะครับ แหนงน้อยๆ อย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ออกข้างบนนะครับ แตกกิ่งสินะครับ <laughs> หักออกนะครับ แตกกิ่งนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีเท่านี้นะครับเนาะ มาหาแหนงนะครับ บ่แม่นหาหน่อไม้นะครับ แหนงนะครับ แหนงมันครับ หน่อไม้ก็อยู่ทางดินนะครับเนาะ มันขึ้นนะครับ นี่มันเป็นแหนงนะครับ แต่งเอานะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับ พอได้กินอยู่นะครับ พบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ปิดอยู่กลางป่ากลางดงนี่นะครับเนี่ย นะครับ